มาครับพี่น้องในที่สุดก็กลับมาแล้วครับ กลับมาจากเซาเดอร์คันนี้เป็น Fortuner ครับ เครื่องยนต์ 2.8 204 แรงม้าและที่สำคัญครับ เป็นหลังคาแก้วเป็น รีเจนเดอร์ ครับขับ 2 ครับพี่น้องครับคันนี้เป็นปี 21นะครับปี 21 ผู้ใดหาอยู่เบิ่งเลยคันนี้หายากกว่าเด้อ5208 นะครับเลขไมล์อยู่ประมาณ140,000นี่แหละครับขายอยู่1,59,000ครับ เปล่ามาเอารถสภาพดีครับ เพิ่นเอาไปเซาสันมาครับนี่เห็นบ่เดิมบ่เลยเด้ ข้านเดิมๆนี่ ข้านเดิมๆนี่ไส้ขวาเดิมเบิร์ดนะครับฝาโปร่งงามบ่เคยแกะครับพี่น้องเบิ่งเอานี่ เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ 1GD เด้อ200แรงม้าดินี่204แรงม้าพุ่นเด้ เป็นเครื่องยนต์ 2.8 ดีเซลครับ ผู้ใดเรียนรถนี่รู้เลยว่าสมรรถนะมันดีหลายแล้วก็เทคโนโลยีในส่วนของความปลอดภัยเพิ่นสูงนะเพิ่นหลายเพราะว่าจะเป็นเซ็นเซอร์นะ กล้องนะนะครับมีเรดาร์เซ็นเซอร์ เตือนก่อนการชนด้านหน้าก็มีเด้อรุ่นนี้ กล้องรอบทิศทางนะครับขั้นอยู่เด้อได้กล้องรอบทิศทางแล้วก็เป็นสีขาวมุก หลังคาเพิ่นเครื่องหนึ่งจะเป็นสีดำนี่คือมาตรฐานเพิ่นเลยนี่คือรุ่น รีเจนเดอร์ นะครับเด้อเอายาง ใส่ได้อีกยาวๆเลยครับนิ่มๆเลยครับ265 50 R20 เด้อขอ20ครับพี่น้องนี่เบิ่งเอา ผู้ใดหาอยู่ครับนี่เป็นรถ อีกรุ่นหนึ่งที่ มีความต้องการของตลาดสูงครับ ก็คือ Fortuner นี่แหละตัวนี้แหละโดยเฉพาะตัว Legender นี่ครับ มันมีขับ2กับขับ4คันนี้เป็นขับ2นะครับผู้ใดบ่ได้ไปเล่นขึ้นเขาลงเขาหลายก็เอาคันนี้ไปใส่ ระบบสตาร์ทเป็น push start เลยครับแล้วก็ กระจก4บานเพิ่มเป็นออโต้ทั้งหมดนะครับหนึ่งเดือนมันเป็นตัวท็อปของขับ2เอาเบิ่งคักๆเบิ่งเด้อพวงมาลัย มันลอกนั่นจังหน่อยรุ่นนี้มันสิเป็นข้อเสียเพิ่นแต่ว่าเดี๋ยวผมหุ่มใหม่ๆเด้อคันเอานะเดี๋ยวหุ่มหนังให้ใหม่นะครับแล้วก็นี่เบิ่งเอานี่ มี Adaptive Control พร้อมเด้อนี่ Cruise Control ด้วยแล้วก็วิ่งตามคันหน้าด้วยนะครับแล้วก็ระบบเกียร์เป็น Paddle Shift นะครับนี่พยักซิ่งอยากเรียนซิ่งก็ใส่ตัวนี้เอาเลยนะครับเอาเลขไหมครับอยู่ที่ 143,634 กิโลเมตรครับอู้เพิ่นกับบริเวณหลายเด้กำลังดีครับกำลังดีพวงมาลัยเป็น multifunction นะครับเพิ่นเตือนยังไงนี่เตือนก่อนการชนด้านหน้าหมอที่ผมว่านี่เดี๋ยวก็มีเตือนในเรื่องของการ ออกจากนอกเลนนะครับแล้วก็มี ในส่วนของ ระบบ traction control อย่างต่างๆนี่มันมีเบิดเด้นี่ข้างล่างผมครับข้างล่างข้างล่าง ก็อีกรุ่นหนึ่งที่ ค่อนข้างที่จะหายากแล้วนะครับนี่กระจกมองหลังเห็นตัดแสงอัตโนมัติจอขนาดใหญ่ครับน่าจะเป็น10 นิ้วนะครับเป็นจอสัมผัสเด้อผม ปิดเสียงกันไว้นะครับนี่ เพิ่มเสียงลดเสียงนี่ครับ ตรงนี้เอานะครับ นี่เบื้องเอานี่ แล้วก็กุญแจคันนี้ได้มาครบเลยครับได้มา2ดอกเต็มๆครบๆนะครับเกียร์ออโต้ครับเข้าเกียร์ถอยปุ๊บ เพิ่นสิตัดไปที่ กล้องมองหลังพร้อมกับเซ็นเซอร์วัดระยะ แล้วก็ในเครื่องของประเมินภาพในตัวรถนะครับรอบทิศทางว่ามันมี ลูกมีหลานอยู่บ่เพิ่นสิเป็นจอ 3D เลยนะครับ แล้วก็เวลาเฮาถอยหลังเพิ่นสิมีอีกระบบหนึ่งคือ Rear Cross Traffic Alert อันนี้เพิ่นก็สิมีให้คือกันนะครับ เป็นการ เบิ่งนะครับเบิ่งว่าเห็นว่ารถกำลังออกมา ในระยะ 20 เมตรนะครับ เพิ่นสิเตือนให้เฮานะครับ อันนี้เฮาก็มองเห็นบ่ ก็ประมาณนี้นะครับ เกียร์ ออโต้นะครับ เป็น เลนได้เบิ่งเลย เป็น 6 speed นะครับนะ S6 เห็นบ่ นี่คือเลนได้เลยมี 6 เกียร์นะครับขึ้นเขาลงเขา ตบเขาหาเจ้าของเป็นตัว S นะครับ แนะนำเลย save เกียร์หลายนะครับ มันซอยเกียร์ได้หลายนะครับ เนี่ย traction control ไม่ต้องไปปิดมันเด้อ โหมดการขับก็มี Eco Normal Sport ครับเรียนได้เลยตรงคอนโซลกลางครับ เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่คนนิยมเรียนหลายนะครับ เป็นเครื่อง 2.8 มามันหลายครับ 204 แรงมาเหยียบเข้าไปโดยพื้นฐานท่านผู้ใดอยากมักม่วนก็ให้ไป remap เอาบานี่ เรียนมัน250ผู้เดียว ช่วงล่างมันจะต้องไปปรับแต่งปรุงช่วงล่างนี่เด้อนะครับเห็นมาข้างหลังก็สิมี นี่ครับ ชาร์จฮอดหม้อหุงข้าวได้มาเนี่ย220 โวลต์รองรับพร้อมนะครับ นี่นะครับ ภายในจะเป็นโทนสีดำนะครับโทนสีดำนี่งามเลยครับเบาะบ่มีขาดเด้ ใหม่ๆนะครับเบาะ2แถว2กับแถว3พับได้ นะครับพับได้นะครับเนี่ยหลังคาเพิ่นสิเป็นหลังคาแก้ว เป็นหลังคาสีดำมันเป็นแก้วดอกนะครับเขาจะเอาไปเฮ็ดสีดำดำเงามาก็คือจากโรงงานเลยนะครับ จะได้แบบนี้แล้วชายล่างนะครับ ก็สิเป็น ชายล่างเป็นสีดำเงาเห็นบ่โอ้งามคันนี้งามเด้ เนี่ยเครื่องยนต์ 2.8 รีเจนเดอร์ กล้องมองหลังอยู่นี่เด้อครับนี่กล้องมองหลังบัดที่นี่ย่ามเปิดฝาท้ายมันจะเป็นฝาท้ายไฟฟ้า คันว่าอีกเท่ๆในก็ auto liftgate พู้นแล้วเพิ่นถึงว่าไปดอกมันเป็นภาษาอังกฤษเขาขี้คร้านเว้าหลาย <laughs> นี่ครับเดิมๆครับ เพิ่นไปขัดสีมาให้พร้อมแล้วคันนี้ครับกะ ย่ามเข้ามารับกะเก็บงานหน่อยแล้วนี่ย่ามพับเขาก็โตโยต้าเขาจะสิพับออกขางสินะครับบอกขางสินะครับ บางค่ายเพิ่นก็สิเอาลาบไปเลยพับลาบไป นะครับก็แล้วแต่เฮามักเนาะอันนี้ย่ามเฮาปิดก็ปิดตัวนี้ครับ มันก็ปิดเองอัตโนมัติ นี่ นะครับมีสวิตช์เปิดทั้งในพร้อมด้วยครับบ่แม่นนี่เด้อ เบื้องอย่างอะไร ยังใหม่ๆอยู่เลยครับ ช่วงลงช่วงล่าง บ่ต้องพูดถึงนะครับ โช้คมันสิเบอร์ใหญ่กว่ารถปกติพวกนี้นะครับมันสิซับแพนนิ่งนะครับช่วงล่างมันสิดีนะครับช่วงล่างดีกว่ารถ4ประตูนะครับ ส่วนเครื่องเสียงที่เป็น JBL ครับของอเมริกามาเนี่ย เสียงมวลคักนะครับ ตอนนี้ไม่ได้เปิดให้เบิ่งอ้าวเบิ่งเอกสารครับ ปี 2021 ครับ ทะเบียน 5208 กรุงเทพมหานครนั่ง 3 ตอนว่าสันว่า ก็เป็นเครื่องยนต์ 2.8 ดีเซล1 204แรงม้าครับลำดับที่ 1 ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่ เอามานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องได้มีโอกาสได้เลือก รถเจ็ดที่นั่งนะครับ เอาไปพาครอบครัวไปเที่ยว นะครับ ไปเที่ยวไปเฮ็ดงานว่าไปรถครับ ราคาดีครับ ราคาออกห่างมันเกือบ2 ล้านไปเด้มันล้าน6ล้าน7พุ่นนะครับ ตอนมื้อนี้นะครับ กาเพิ่นเปิดมาแค่1,059,000 บาทเท่านั้น ผู้ใดอยากได้คันนี้บ่ต้องคิดหลายครับ เบอร์โทรอยู่ในหน้าทักมาโหลด สวัสดีครับ